สนับสนุนโดยบริษัทพรชัยเกษตร1ชีวภาพ PC จำกัด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เกษตรวาไรตี้มีโอกาสได้มาทำข่าว แล้วก็ถือเป็นการพักผ่อนด้วยที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ที่อำเภอมะขาม แถบนี้ค่ะ มีสถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะคะ ที่เราเห็นก็จะมีน้ำตกภูเขา มีสวนเกษตรท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะ เรามาพักกันที่สบายสบายโฮมสเตย์ค่ะ ที่นี่มีอะไรน่าสนใจมากๆ ตื่นเช้ามานะคะ บรรยากาศดีมาก มีภูเขา มีริมธาร มีน้ำตกให้ดูนะคะ แล้วก็กาแฟดีๆ คนรอบข้างที่ดีเรื่องราวดีๆค่ะ วันนี้เราจะไปพูดคุยกับเจ้าของสวนนะคะ เดี๋ยวลุงสอนเขาจะมารับเราไปคุยกันว่าที่นี่มีผลไม้อะไรบ้าง มีบริการดีๆ อะไรบ้าง แป๊บหนึ่งค่ะ เราจะพากันไป
ครับคุณจอยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โทรไปนัดผมไว้
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมตรงเวลาเป๊ะ
เดี๋ยวคุณนายก็จะรอครับ
ลุงสอน
ครับ
โอเค ไปค่ะ ไปเลย
คอยอยู่
รุย
นะฮะ ที่100 กว่าไร่
100 กว่าไร่
นะ
โอ้ ปลูกผลไม้ใช่ไหม
ปลูกผลไม้ทุเรียนเงาะมังคุด
อ๋อ นี่บ้านสวยๆเนี่ยเหรอคะ
ลองกอง ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อ บ้านหลังนี้สวยบ้านใหญ่ อย่างนี้นะเป็นไงคุณนายตุ๋ยเป็นไง
บนเก่ง
บนเก่ง <laughs> ใช้เก่ง
ใจเก่ง
เงินเดือนดี
ไม่รู้ดีเท่าไหร่ฮะ ครับถึงแล้วครับ
<laughs> ไป โอเคไปเดี๋ยวเราจะไปเจอกับคุณนายใช่ไหมคะ โอเค คุณนายรออยู่
คุณนายก็รออยู่ฮะ แต่ผมส่งแค่นี้นะครับผมจะไปรดน้ำต่อฮะ
อ้าวตาย
เดี๋ยวคุณนายก็จะบ่นเอา
<laughs> โอเคงั้นขอบคุณลุงสอนมากนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ
ครับครับ ครับ
เดี๋ยวเราค่อยเจอกันอีกที
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
อุ้ยดอกไม้เนี่ยโอ้โหนี่เสียดายจังเลยมันเหี่ยวไวจังเลยเนี่ย ร้านสี่ทิศตายละมันมีทีละทิศทีละทิศนี่
สวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีค่ะ
คุณนายตุ๋ย
คุณนายคุณเนยอะไรกันคะพี่ตุ๋ยค่ะ
อ๋อพี่ตุ๋ย
นัดไว้มาเร็วจังเลยไปพี่เตรียมไว้ไปนั่งกันก่อน
โอเคนี่หนูแอบ เมาส์มา
เมาส์กับใคร
ลุงสอนเขาบอกว่าที่นี่100 กว่าไร่จริงปะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะที่นี่117ไร่นะคะ
โอ้โห แต่หนูจะบอกให้ว่าเมื่อคืนนอนหลับสบายมาก
อากาศเป็นยังไงบ้างคะ
อากาศฟินมาก
เหรอคะ
ค่ะ
โอ้โห
แล้ว นี่เตรียมเสื้อ
สายเดี่ยวมา
สายเดี่ยวค่ะสายเดี่ยว นี่พอออกมาปุ๊บต้องเปลี่ยนชุด เป็นเสื้อกันหนาวค่ะไม่ไหว
ค่ะโอเค
โอ้โหนี่ตื่นเช้ามาค่ะมีทะเล มีน้ำตก
หมอก ใช่
มีกาแฟให้ทานมีข้าวต้มให้ทานค่ะมีความสุขมากค่ะ
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวแต่ให้
จริงๆนะถ้าหากว่าเป็นหน้าผลไม้จริงๆนะคะของเราจะมีสวนผลไม้ใช่ไหมคะทุเรียนเงาะมังคุดลองกองสละ
เดี๋ยวต้องคุยกันยาวแล้วค่ะอย่างนี้
อ่าค่ะ ค่ะเชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่งค่ะคุณน้อง
ค่ะ พี่ตุ๋ย100 กว่าไร่เนี่ย มันมีอะไรบ้างเล่าให้หนูฟังหน่อยสิ
จริงๆแล้วทีเนี้ย เจ้าของเดิมนะคุณพี่เนี่ยที่สวนนี้ไม่ใช่ของพี่เป็นของคุณพี่อีกทีค่ะที่คนนับถือกัน
อืม
คือท่านอายุเยอะหน่อยแล้วก็บอกว่าถ้าหากว่าเราพอจะมาดูแล
ค่ะ
เป็นคล้ายๆเป็นผู้จัดการสวนน่ะ
อ๋อ
ให้ท่านได้ท่านก็ ให้เรามาช่วยหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
พี่ก็เลยปรึกษากับคุณสอนว่าเอาไงดี เพราะตัวเองก็มีสวนอยู่แล้วใช่ไหมคะสวนผลไม้อยู่แล้ว
อืม เอามืออาชีพมาช่วยเป็นมืออาชีพอีกทีหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วคุณพี่เนี่ยที่เนี้ยเปิดโฮมสเตย์ด้วยเปิดมาประมาณหลายปีละ
มีโฮมสเตย์เยอะมาก
ใช่
มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากที่เนี่ยพื้นที่อำเภอมะขามเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ทุ่งเพนค่ะ
อ๋อทุ่งเพเหรอ
ทุ่งเพนแต่อยู่ในอำเภอมะขามค่ะอำเภอมะขามค่ะ
พื้นที่ทุ่งเพในอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่
ถ้าเกิดว่าใครผ่านมา แวบมาที่นี่ที่นี่
สบายสบาย
สบายสบายโฮมสเตย์
โฮมสเตย์ค่ะ
พื้นที่100 กว่าไร่
117 ไร่ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างเล่าให้หนูฟังหน่อย
ที่นี่ก็มีนอกจากมี
ไม้มีอะไรบ้างคะ
ผลไม้จะมีทุเรียนนะคะมังคุด
ว้าว
ลำไย ลองกองเงาะ
อีกไม่กี่เดือนก็จะได้ผลผลิตแล้วเนี่ย
ใช่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆแล้วอ่ะ เจ้าของสวนเนี่ยเขาคือถือนโยบายของในหลวงรัชกาลที่9ค่ะว่าพอเพียงอย่างเงี้ยปลูกโดยว่าไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรมากมายเป็น
เกษตรผสมผสาน
ใช่ใช่ผสมผสานค่ะพอเพียงอะไรเงี้ยค่ะ
ก็แสดงว่ามีโฮมสเตย์มีที่พักเนี่ยแสดงว่าต้องเป็นเกษตรท่องเที่ยวได้
ใช่มีที่พัก ใช่ใช่เป็นเกษตรท่องเที่ยวได้ค่ะ
หน้าผลไม้นี่สามารถมีทริปมีทัวร์มีครอบครัวมีอะไรมาได้
ใช่ใช่มีทริปค่ะมีครอบครัวมาค่ะมีครอบครัวมาได้จัดเป็นทริปเป็นครอบครัวหรือจัดเป็นแบบว่าลักษณะว่าเป็นกรุ๊ป
มีอะไรมาได้ อืม
ที่นี่จะแบบ ถ้าเข้ามาจะเห็นใช่ไหมจะมีสระมีสไลเดอร์มีเป็ดมีเรือให้พายจัดกิจกรรมแคมป์ไฟได้อะไรได้
อืม อืม เด็กๆต้องชอบเนาะอืม
เด็กๆชอบแล้วก็ที่นี่คือ ทำถนนรอบสวนเลยค่ะสามารถที่จะปั่นจักรยานได้
อืม มีปั่นจักรยาน
มาจัดกิจกรรมได้ค่ะ
เต็นท์
กางเต็นท์ได้
เพราะว่าอากาศดีมาก
ใช่ใช่กางเต็นท์เราจะจัดโซนกางเต็นท์ให้เลยค่ะ
อืม อืม
มาจัด
อากาศดีอากาศดีนะคะ
เป็นใช่ใช่
นี่ไม่ต้องไปไกลถึง
เมืองนอก
อยู่เมืองไทยอะค่ะเที่ยวสบายๆนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ
ในแถบภาคตะวันออกมีอากาศดีๆเหมือนไป เขาใหญ่ไปภาคเหนือเลยค่ะคุณ
ใช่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 ที่นี่เมื่อผ่านมา อาทิตย์ที่แล้ว13องศา
ว้าว13 องศาเลย
เมื่อคืนคุณนอนน่าจะประมาณ20องศา
แต่ก็สบายมากแล้วค่ะถ้าเปรียบเทียบกับว่าที่เราเคยอยู่ที่กรุงเทพเนาะ
ใช่ใช่
ที่นี่เป็น อากาศที่บริสุทธิ์จริงๆไม่หนี PM ได้เลยค่ะที่เนี่ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ที่นี่ออกซิเจนจะสูงพี่นี่ ตอนแรกที่ไม่ได้มาทำตรงนี้นะเป็นภูมิแพ้ต้องกินยาตลอดพอรับปากคุณท่านมาทำให้ปุ๊บ คือดูแลตรงเนี้ย เรามีความรู้สึกเราไม่ต้องกินยาเลย
ถ้าสมมุติว่า อยากจะ จัดทริป
ค่ะ
เบาๆมาอย่างเงี้ยค่ะเราคิดยังไงอะคะราคา
ปกติทั่วไปที่นี่นะคะ พร้อมอาหารเย็นแล้วก็ตอนเช้านะคะ หัวละ750
ที่พักพร้อมอาหารเช้าเย็นหมายถึงว่าก่อนนอนเนี่ยมาถึงเย็นมีอาหารทานแน่นอน
ที่พัก ค่ะ ค่ะ
อาหารเป็นประเภทอะไรยังไงคะ
อาหารที่นี่ของที่นี่ขึ้นชื่อส่วนใหญ่ก็จะเป็น หมูชมวง เส้นจันทร์
Signature เนาะ
ใช่ใช่แล้วก็ค่ะ
หมูชมวงเนี่ยจังหวัดจันทร์ขึ้นชื่อมาก
ใช่แล้วก็
ผัดไทยเส้นจันทร์
เส้นจันทร์ ใช่ ค่ะแล้วก็ ไก่กะวาน
ไก่ฮวานอีก
น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิอีก
ปลาทู
โอ้
ค่ะ
อาหารแบบนี้ต้องมาที่นี่เท่านั้นเนาะจันทบุรีเนาะ
ใช่ใช่ ค่ะต้องเป็นที่นี่
แอบถามนิดนึงทะเลอะไรมีไหมคะปิ้งย่างอะไรพวกเนี้ย
ปิ้งย่างมีนะคะถ้าหากว่าอยากให้ คนที่จะมา จัดหรือมาของเราเตรียมมาแจ้งมาก่อนค่ะ
แจ้ง มาให้เราเตรียมก็ได้หรือคุณจะเตรียมมาเราก็มี
ใช่ ใช่ ค่ะที่นี่จะมีอุปกรณ์ให้นะคะ
อุปกรณ์ให้ โฮมสเตย์มีกี่หลังพี่
ที่นี่4หลังค่ะ
สี่หลัง
รับได้20ท่าน
แล้วหนึ่งหลังก็คือประมาณกี่คนพัก
พักได้ประมาณ 3-4 คน
3-4 คนเนาะอบอุ่นหนึ่งครอบครัวเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็เอามาอันนี้คือทริปสบายๆเลยแต่ถ้าต้องการที่จะจัดเป็นกรุ๊ปเป็นอะไรก็แจ้งมาก่อน
ค่ะ แจ้งมาก่อนค่ะ
ราคาเบาๆเนาะไม่แพง
เบาๆคุยได้
หลักร้อย
ใช่
หลักร้อยกับวิวหลักล้านยังไง
ค่ะ ค่ะ
เนาะน่าสนใจน่าสนใจแล้วก็ใกล้เดี๋ยวให้พี่ตุ๋ยคุยนิดนึงว่า ใกล้ช่วง ที่เขาชอบจัดทริปชิมผลไม้อะไรเงี้ยค่ะเรามีไหมคะแบบนั้น
ประมาณมีค่ะที่นี่จะทำนะคะปีนี้จะทำเริ่มหลังจากที่เราหยุดไป 2-3 ปีนะคะ หยุดไป 2-3 ปีแล้วแล้วก็ที่นี่จะทำค่ะที่ผลไม้นี่ปกติเราจะทำหมายถึงว่ามีที่พักแล้วก็อาหารนะคะ
อืม อืม
เย็นเช้าแล้วก็มาถึงปุ๊บเราให้ทานผลไม้เลยเนี่ย
อืม
ปกติหัวละ 1,000 ถึง 1,200 ค่ะ
มี มาถึงมีผลไม้จากสวน
ทุเรียนเลย แกะทุเรียนให้กินก่อนเลย
เวลคัมเลยนะคะ
ใช่คือที่นี่ถ้าว่าทานผลไม้ก็คือผลไม้
จัดทุเรียนก่อนเลยนะคะ
ใช่ใช่ที่นี่จะถือนโยบายของคุณพี่ที่เจ้าของท่านนะคะท่านบอกว่าถ้าเราบอกว่าเราทานทุเรียนก็คือต้องแกะทุเรียนให้เขาทานก่อนเราจะไม่มีการทานอย่างอื่น
อืม
แล้วตามด้วยอาจจะเป็นเงาะ มังคุดลองกองอะไรก็ตามเสริมไป
อืมอืมอืม
ถ้าเรา คือนโยบายของท่านคือว่าถ้าเราพูด อย่างของพี่ทานทุเรียนก็คือต้องทุเรียน
อืม
ต้องเจอทุเรียนก่อนอันดับแรก
แล้วก็ค่อยทานอาหารเย็นที่ว่ากันไปแล้วตื่นเช้ามา
ใช่ค่ะ
มีกาแฟมีข้าวต้ม
มีกาแฟมีข้าวต้มมีขนมปังอย่างเงี้ย
แล้ว ก็ชมสวนถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ชมสวนกัน แล้วก็ พื้นที่ใกล้เคียงแล้วแบบพอจบทริปจากตรงนี้เราสามารถไปต่อ
ได้ เยอะแยะค่ะ
ในจันทบุรีแถบนี้มีอะไรน่าเที่ยวบ้าง
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้ก็โบสถ์สีน้ำเงินดังๆค่ะที่เป็นสีน้ำเงิน
โบสถ์สีน้ำเงินอยู่ไกลไหมคะ
ก็ประมาณ 40-50 กิโล
คือขากลับเนาะ
ทางทะเลค่ะขากลับ
โอเคคุณผู้ชมคะ รอฟังนะคะเกษตรวาไรตี้เราจะจัดทริปดีๆกิจกรรมดีๆมาเที่ยวที่นี่กันมาทานอาหารพื้นถิ่นที่อร่อยๆมาทานผลไม้สดๆจากสวน
ค่ะ
พาไปไหว้พระ
ค่ะ
มานอนพักกับโฮมสเตย์ที่บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะที่สบายๆโฮมสเตย์นะคะวันนี้ขอบคุณพี่ตุ๋ยมากเดี๋ยวไว้เราร่วมกิจกรรมกันใหม่นะคะแล้วถ้าเกิดสมมติ
มาต่อ
เขาไม่รอแล้วเขาอยากมาก่อนนะมายังไงติดต่อยังไงคะพี่
ติดต่อพี่ตุ๋ยได้โดยตรงเลยนะคะตามที่อยู่เบอร์ที่ให้ไว้ข้างล่างนะคะที่นี่สบายสบายโฮมสเตย์ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ
ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ